สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Hunter คลิปนี้ก็จะประกาศข่าวดีนะครับ ในรอบปีเลยก็ว่าได้ HunterxHunter กำลังจะกลับมาตีพิมพ์ใน Weekly Shonen Jump ฉบับที่ 45 ครับ ที่จะวางแผงในวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ก็คือปีนี้นี่แหละครับ HunterxHunter นั้นกำลังจะกลับมาให้เราได้อ่านกันแล้วเนาะในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ และยังมีเปิดภาพหน้าปกรวมเล่มเล่มใหม่นะครับ เล่มที่ 38 ที่จะตีพิมพ์ในวันที่ 4 กันยายนในญี่ปุ่นนะครับ ก็หลังจากห่างหายไปประมาณ 2 ปีนะ จากเล่มที่ 37 ครับ โดยจะเป็นมังงะในตอนที่ 391ถึง400 ล่าสุดเลยเนาะ ส่วนในไทยเนี่ยหรือว่าจะเป็นแปลไทยเนี่ยล่าสุดก็พิมพ์ออกมาถึงแค่เล่มที่ 36 เองนะครับก็ต้องลุ้นเล่ม 37 เร็วๆนี้ละกัน ก็จัดว่าเป็นข่าวดีในรอบปีสำหรับผมเลยนะครับ ที่เฝ้ารอ Hunter x Hunter กลับมาให้เราได้อ่าน ถ้านับไปจริงๆเนี่ย Hunter x Hunter ก็น่าจะหยุดเขียนไปเกือบๆจะ 2 ปีแล้วนะครับจำไม่ผิดก็เดือนธันวาคมในปี 65 เอาละครับ วันนี้แจ้งข่าวสั้นๆเท่านี้ก่อนนะ ส่วนรายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามอีกทีแล้วกันเราก็จะมีไลฟ์สดเร็วๆนี้นะครับ เอาไว้พูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแจ้งเป็นข่าวด่วนข่าวดีสำหรับแฟนๆที่ติดตามช่อง Maya Hunter ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอหรือชอบ Hunter x Hunter ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Maya Hunter ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ